ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
พูดลงไปพูดละอยู่ในป่าอ้อยนอนอยู่ในป่าอ้อยผมเด้อ
เนี่ยเขาเดินลงไปนี่ไง
มาจังบ่ได้ขึ้นมา นั่นอยู่โยคนละอยู่หวยคนละ เดียว
เดินมาดูด้วยในป่า
ครับที่ที่เห็นอยู่นี่คือ กับดักช้างนะครับ เป็นตะปู นะครับตอกที่แผ่นไม้ พอดี ที่ลงมาตรงนี้นะครับขอว่าเรามาเหยียบเองนะครับนี่คือนักข่าวเหยียบเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ปอครับตรงนี้มัน นี่คือสิ่งที่เขากับดักช้างเหรอครับ
ใช่ครับนี่แหละกับดักช้างที่เราเคยเจอที่อ่างเตยรู้สึกจะเป็นตะปูคอนกรีตด้วย
โหนี่มันมันก็จะ
ใช่ครับนี่หนักหนักเลยครับเนี่ยหนักกว่าตะปูธรรมดาอีกครับพี่
ตอนนี้อย่างนี้เรียกตะปูสี่สี่สี่ห้านิ้วได้ไหมครับ
สี่สี่ได้ น่าจะสี่นะสามสามสามน่าจะพูดสาม
เหยียบเหยียบเข้าไปนี่คือทะลุนะเพราะเมื่อกี้
ผมเนี่ยรอยรอยขาดเลย
อ๋อเมื่อกี้นี่พี่เหยียบเหรอ
บอกน้ำเหยียบถึงเจอ
โอ้เนี่ยผมว่ามีอีก
แต่เป็นรองเท้ามาใบทะลุเลยอันนี้มันมันยิงจะเป็นไนกี้
โอ้โหแล้วช้างจะขนาดไหนอะพี่
ครับ
แต่เมื่อวานนี้
ตรงตรงนี้เราเราเราเก็บไปแล้วประมาณกี่อันแล้วครับ
ชิ้นที่สิบเอ็ด
อันนี้สิบเอ็ดแล้วพี่
สิบเอ็ดชิ้นที่สิบเอ็ดชิ้นแล้วครับ
มันเอ่อคือผมก็เห็นเป็นลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนฝังดินเอาไว้ครับมันจะมีมันมีกลุ่มกลุ่มละประมาณสองอันสามอันอะไรประมาณนี้นะที่วาง
หมายถึงว่าแผ่น
ใช่ใช่ใช่แผ่นนึงเขาจะวางแบบเป็นกลุ่มเป็นจุดๆเอาไว้ใกล้ๆกันนี่แหละ
เหรอ
อ่าฮะเป็นกลุ่ม จุดจุดหนึ่งก็ประมาณอ่าประมาณอยู่ประมาณนั้นประมาณ
วางรวมๆหลายแผ่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับคือจะวางเนี่ยห่างเนี่ยคืออย่างน้อยคุณเดินมาเนี่ยไม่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 พลาดแน่โดนแน่
อ๋อ
ซึ่งซึ่งตรงนู้นก็มีรอยโดนแล้วเห็นไหมจะเป็นรอยรอยโดนเลยนะ
แล้วตรงนี้ตอนที่พี่เห็นนี่คือ ป่าตรงนี้จริง ๆ แล้วมันมีช้างเดินอยู่ใช่ไหม
คือเขาจะเป็นทางผ่านเขาประจำ
ประมาณกี่ตัวครับ ที่เราเห็น
โอ้เราเราก็ไม่ไม่ตรงนั้นเนาะ
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้นอนอยู่ตรงนี้ไงเรื่องของเรื่อง
แล้วแล้วแล้วเคยเห็นไหมว่าช้างเขาเหยียบ
ไม่เคยเห็น
บาดเจ็บยังไม่เคยเห็น
ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกด้วยซ้ำที่ผมไม่เคยเข้ามาเลยในนี้
อ๋อ
เพราะว่ามันมันก็อย่างว่ามันรกนะผมไม่เคยเข้าอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็มีหน้าที่ดูอยู่ก็คือดูไม่ได้ไม่ได้เข้ามานี่อยู่แล้วนะ
โอ้ยยังมาไม่ถึงเนี่ย
อันที่สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่ง
ระวังด้วยนะระวังด้วยนะครับมันยังมีอีกนะ
เดินตามสันอย่างนี้เอา
เออเดินตามสันดีกว่า
ได้ที่ไหนเลยครับ
ที่ลองชมหมายไปนั่งแล้วก็ชี้เนี่ยครับ
ผู้ต้องหา
เราอันนี้เห็นนี่คือรอยรอยรอยช้างเหยียบเหยียบไปแล้ว
หักติดไป หักติดไป
คือคือปัญหาของของคนกับช้างในพื้นที่เนี่ยคือมันตึงเครียดอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่พอเห็นอุปกรณ์แบบนี้ครับกับดักช้างนี่ท่านนายอำเภอความรู้สึกยังไงครับ
มันต้อง ทางทางพวกเราทาง ปกครองท้องที่ท้องถิ่นนะ ผู้นำชุมชนเนี่ยต้องช่วยกัน อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทำแบบนี้คงทำไม่ได้
เกาะลงข้างล่างเลยนะ
ท่านรองครับเห็นว่าอย่างจะ
แล้วเขาจะเอามาวางทำไมไม่ใช่คนในพื้นที่เรา
ก็ก็มีไหมมีต้องต้องถามต้องถามก่อนว่า
อาจจะมันหักขาหรือเปล่า แต่ว่าเวลาเดินไปเดินมาแล้วไม้มันหลุดแต่ตะปูฝังอย่างเงี้ยเพราะว่าตะปูถ้าตะปูตอกไม้มันจะไม่หัก เออแต่ตะปูคอนกรีตมันเปาะมันแข็งแต่
อ๋อหมายถึงว่า
งอได้ไหมครับ
คือให้หักคา
อ่า
ตีนช้าง
ตีนไปเลยอย่างนั้นน่ะ
พอยิงก็ใจร้ายครับเนี่ย
เออเพราะว่า ไม้เนี่ยมันก็เตะไปเตะมามันก็จะหลุดอย่างเงี้ยผมว่ามี
เจตคือเจตนาให้ฝัง
อืม เราเราคาด
ไอ้นี่ประมาณ
ท่านนายอำเภอครับเรื่องในวันช้างไทยอย่างเงี้ยแล้วกองทุนกองทุนของอำเภอครับ ที่ไม่เกี่ยวกับทางรัฐนะครับตอนนี้เรามีการ ช่วยชาวบ้านไปตามประมาณกี่รายนะครับ
คือกองทุน ช้างของอำเภอท่าตะเกียบ มีเงินจากที่ แต่ละฝ่ายช่วยกันหามาจากการทอดผ้าป่าเนี่ยเมื่อต้นปี หกเจ็ดมีอยู่ประมาณสองล้านเศษนะครับตอนนี้เราเร่งช่วยเหลือราษฎรที่ไม่เข้าข่ายที่จะไปขอเงินทดลองราชการจาก ทางราชการได้มาใช้กองทุนนี้นะครับ ตอนนี้ได้จะช่วยไปได้ เกือบสองร้อยรายแล้วนะครับเป็นวงเงินก็หลายแสนบาท
อันนี้คือทั้งอำเภอเลยใช่ไหม
ทั้งอำเภอเลยครับ ตอนนี้
มีอยู่ตัวเป็น ครับ
คือคือตรงนั้นมันเป็นรอยที่ว่าช้างน่าจะเจ็บอะครับแล้วก็
แล้วเขาจะเอามาวางทำไมไม่ใช่คนในพื้นที่เรา
ก็ก็มีไหมมีต้องต้องถามต้องถามก่อนว่า
เราก็ อยากจะให้ คนกับช้างก็อยู่ร่วมกันอย่าง
ครับ
อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ การทำลักษณะอย่างนี้มันก็เป็นการทำที่ไม่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ คือการทรมานสัตว์แล้วก็ทำให้ถ้าช้างบาดเจ็บไป ก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะทำให้ช้างดุร้ายขึ้นมาอีกได้ครับ เราก็อยากจะให้ทางทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหน่วยทหารพรานที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ช่วยกัน รณรงค์นะครับ ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นตะปู ตะปูอะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นตะปู คอนกรีตขนาดสี่นิ้วอะครับ
ท่านรองสมหมายครับ คือในพื้นที่ณณเวลาเนี่ยก็คือ ช้าง ออก ดาวกระจายนี่เรามี การช่วยเหลือชาวบ้านยังไงครับ
คือช่วงนี้ก็มีการจัดตั้งชุดเฝ้าระวังเกือบทุกหมู่บ้านแล้วนะครับเพื่อที่จะ เฝ้าระวังป้องกันตัวเองเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้หลายหน่วยงานก็เข้ามา พัฒนาแหล่งที่จุดเข้าออก นะครับ ก็คือคูกั้นช้างช่วงนี้กำลังซ่อมแซมอยู่ได้ ได้อาทิตย์แรกอยู่นะครับก็